สวัสดีครับ ผมสายชลคนโก้นะครับ อยู่ไร่มันคือเก่าแล้วครับ มาถากรุ่นมันวันนี้ครับ ผมจะเล่านะครับ ทำไมผมต้องทิ้งจากอาชีพรถรับจ้าง แล้วมาทำไร่ทำสวนอยู่บ้าน ผมอยู่อำเภอวังน้ำเขียวนะครับ เดี๋ยวจะเตรียมตัวกลับบ้านแล้วครับ ตอนนี้ก็ 17 นาฬิกา 30 นาทีครับ โดยประมาณ คือหลักๆ เลยคือ ผมวิ่งรถนะครับ ดวงผมไม่ได้ครับ วิ่งมา 6 ปีแล้วครับ แล้วก็รับจ้างเขา แต่ก่อนรับจ้างเขาวิ่งนี่มีเงินเก็บเลยครับ มาวิ่งรถเจ้าของ 6 ปีแล้วเลยไม่มีเงินเก็บเลย ไม่มีอะไร แค่ว่าดวงไม่ได้แหละ พูดง่ายๆ อะ ไม่อยากโทษอะไรแล้ว โทษเจ้าของนี่ครับ ดวงไม่ได้ครับ เลยผมก็ต้องถอยหลังแล้วคราวนี้ แม่ผมนะครับ ก็แกก็อายุ 60 กว่าแล้วเนาะ แกก็อ้วน ก็ปวดแข้งปวดขา ผมก็ต้องมาทำนะครับ ธรรมดาทุกปีนี่ผมจะทำแต่ข้าวโพดนะครับ เห็นไหม เห็นรอยต้นข้าวโพดไหมครับ เบ็ดเสร็จแล้วบวกลบกันแล้ว ก็สู้เองลงมาทำอยู่ครับ มาทำเองก็ลดต้นทุนครับ แล้วผมมีโครงการอยากได้รถไถอยู่ครับ นะครับ รถไถ คือรถไถนะครับ ความหมายผมอยากได้คือ ที่อย่างงี้ใช่ไหมครับ ถ้าเองปล่อยร้างกันนี่ก็หญ้าจะรกครับ ถ้าเองรถไถเองก็ไถ เวียนไปเวียนมา ปีหนึ่งไถสามสี่รอบก็ได้ครับ มันก็ได้เป็นปุ๋ยครับ นี่ครับ สาเหตุง่ายๆ แล้วก็มันนี่ครับ ผมปลูกตั้งแต่เดือนธันวาเลยครับ วันที่ 15 จำได้เลยครับ กู้ประมาณกรกฎาสิงหาแหละครับ แล้วก็จะลงข้าวโพดต่อ ผมก็เพิ่งมือใหม่หัดทำครับ ผมก็ลองผิดลองถูกนี่แหละครับ แต่ก่อนเป็นวัยรุ่นก็ทำครับ เพราะว่าชีวิตวัยรุ่นเนาะ ไม่ว่าแต่ใครแล้วครับ ก็อยากไปหาประสบการณ์เลยหา คือหนีความลำบากอะ พูดง่ายๆ อะ คือหาว่าชีวิตว่าจะต้องสุขสบายกว่านี้นะครับ มันหนีความลำบากครับ ไปๆ มาๆ เลยอายุหลายๆ ก็เริ่มอยากกลับมาอยู่บ้านนี่ครับ คนเราอายุมาก ก็คิดกลับมาอยู่บ้านครับ อยู่กับธรรมชาติครับ บ้านผมอำเภอวังน้ำเขียวนี่ธรรมชาติครับ อยู่กับธรรมชาติมันก็ร่มเย็นดีครับ สดชื่น และอย่างนี้ก็ไม่ได้วุ่นวายแข่งอะไรกับใครครับ อันนี้ผมก็ทำของผมเองครับ มีงานรับจ้างก็ไปเหมือนกันนะครับ ผมไม่เคยลืมนะครับ ชีวิตผมคนง่ายๆ ทำไมสาเหตุที่เขายกร่องปลูกมันนะครับ อันดับหนึ่งคือมันทุกวันนี้นะเขาตัดต้นแล้วก็เอารถไถผ่านเดียวนะครับ ยกยกยกขึ้นเลยครับ แล้วก็เวลาฝนตกมาเห็นไหมครับ ที่ผมจะเป็นที่อย่างนี้นะครับ สูง ลงไปหาต่ำเห็นไหมครับ มันก็เลยเป็นทางน้ำไหลสะดวกสบายนะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับ วันนี้ผมก็มาถากดูนี่ครับ จกผมนี่ครับ นี่นะครับ นี่ก็ยังรกอยู่ครับนี่ ตัวยา ไอ้แถวบ้านเรียกหูกระต่ายได้ไหมแกเรียกหูกระต่าย นี่ครับยาหูกระต่าย บางทีเอง ถ้าถากยังกันนี่นะครับแถวแถวลองกันนี่ถากได้อยู่ครับแต่ว่าเราหลอดต้นก็ถอนครับถอนทำแต่ทุ่งมือหมดแดงกัดได้ครับ สาเหตุที่หมดแดงกัดเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า ช่วงนี้ช่วงเมษาเนาะก็หน้าแรงหน้าร้อนนะครับ เพราะว่าบ้านผมอำเภอวังเขียวมันจะมีน้ำค้างนะครับน้ำค้างก็จะมาจับ ตามนี้นะครับแล้วหมดแดงก็จะมากินน้ำค้างในความคิดผมนะครับแบบนี้ ต้องใส่ถุงมือถอนครับเวลาเราล้อมต้นเองก็ถอนถอนถอนครับ นี่ครับชีวิต อยู่บ้านเองนะครับยอมรับว่าเหนื่อยเลยครับ ยอมรับว่าร้อนผมยอมรับเลยครับมันคนละอย่างครับผมขับรถ นี่จับแต่พวงมาลัยครับก็ ดูทางแล้วก็นั่นครับมันก็สุขสบายคนละอย่าง ทำ คือง่าย มันคนละแนวทางนะครับนี่ครับแต่ผมจะให้มาดูครับสวนผมมีรังนก รังหนึ่งครับชื่อนกว่าเดี๋ยวผมจะบอกครับนกตัวนี้ เขาว่าเขามีของดีว่าเป็นหมอนนอน ผมก็ไม่รู้ครับผมก็ไปดูมาครับ นี่ครับผมเห็นรังนู่นเห็นตัวเขาครับแต่ผมไม่ทำอะไรเขานะครับ เดี๋ยวได้ให้ดูเลยเขาลบ ผมลองมาดูนั่นนะครับเห็นไหมครับนู่นที่ลองเตะเตะแวะเตะเตะแวะครับนู่น นู่นเห็นไหมครับนู่น นั่นเดินแล้วครับนู่น นกเตะเตะแวะ ผมมาดูรังเขาเฉยครับ เผื่อใครไม่เคยเจอผมก็มาอยู่กับสวนผมว่า วาสนาดีครับมีนกเนี่ยมาทำรังอยู่สวนครับนกเตะเตะแวะนี่แหละครับ นั่นนะฟังเสียงด้วย แต่ผมไม่ทำอะไรเขาหรอกเพราะว่าผม ไม่อยากทำอะไรเขาครับ นั่นนั่นตัวเขานี่ให้ดูเดี๋ยวเขาก็บินละ นั่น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 เห็นไหมครับนั่น นะครับ นี่ครับนกนี่ครับผมว่ามาอยู่กับสวนของผมนะมาดูรังเขาดีกว่า เขาว่าเขาจะเอาหิน นุนนอนอ่ะผมก็มาหาเห็นตอนคืนครับเลยผมเลยมาผมลองมาหาดูทีเดียวครับ นี่ครับไข่เขาครับ นี่ครับ ผมก็ลองมาดูแต่ผมไม่ได้ทำลายเขาหรอกครับ นี่ครับรังนกแต่ผมก็ถือว่า ป้าวาสนาสวนผมดีแล้วครับนี่ครับผมก็เพิ่งเคยเห็นครับ เห็นแต่เขาลงมาในนั้นในนี่ก็ โอ้นกแต่แต่แบบเนี่ยผมก็เพิ่งเห็นนะครับนี่ ก็ถือว่าเป็นวาสนาเป็น เลิกที่ดีครับที่ว่ามาทำ อยู่กับไหล่ผมครับ ไปแล้วผมจะนำมาดูครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมทำครับ เชิงไก่หน่อยนะครับ อยู่บ้านผมก็หัดเลี้ยงไก่ครับผมก็ฝึกเลี้ยงไก่ไก่พื้นบ้านเองนี่แหละครับ ผมก็มาทำได้2 วันแล้วครับมันรกครับพ่อแม่พี่น้องมันรก ค่อยๆทำไปแดดร้อนก็พัก ไม่ได้แกล้งพูดเลยครับถ้าลองบ้านเองลอง มีลมหลังคาเนี่ยโอ้ยไม่เหนื่อยนะครับอันนี้มัน ก็ยังว่าหลังสู่นา หลังสู่ฟ้าโทษทีครับนาก็สู่ดินเนาะ มันก็ร้อนแหละครับ อย่าเพิ่งเบื่อนะครับได้ผมรู้ให้ผมจะให้ไปดูอีกอาชีพหนึ่งแต่ผม ลองทำดูต้องเดินไปไกลนู่นนะครับ บ่อน้ำผมนะครับ ผมก็นั่น ฟังเสียงนั่นแหละครับนกนี่แหละครับแต่แวดนี่ครับ ก็แต่แวดอะไรนี่ครับ เวลา ฟังในส่วนใหญ่ผมก็จะมาถอนนะครับถอนมือนี่นะครับใส่ถุงมือถอนเอา <coughs> นี่ครับ ฟังเสียงนี่แหละนกนี่แหละที่ทำรังเนี่ย แต่ผมไม่รบกวนต้องให้ไปดูเฉยครับ <laughs> เนี่ยผมก็เลย ทำการเกษตรแบบผสมผสานได้ครับผมก็ ทำ มันคือ ผมจะลองจากหน่อยไปหามากผมไม่อยากลองจากมากไปหาหน่อยแล้วเขานี่ บ้านผมอำเภอวังน้ำเขียวนะครับ ก็อยู่ติดตลาด ผักผลไม้ก็คอนลีครับก็ขับไปก็ไม่ไกลนะครับ ครับนก นั่นนะเห็นไหมนั่นนี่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  นกกระแตเตแวดนี่แหละครับ <laughs> ผมไม่รบกวนเขาแล้วครับไปเองไป อยู่ใครอยู่มัน นี่ครับอันนี้ผมก็เพาะพริกครับเนี่ย พริกก็ ตะไคร้ก็ลองศึกษาดู นี่ครับพริกผมเพาะไว้ แล้วตรงนี้ ก็จะมีโครงการปลูก ข่าครับ จะลองจาก20-30 ต้นดูนะครับ คือทุกอย่างเองทำเองเอาไปขายเองนะครับพ่อแม่พี่น้องผมความคิดผมนะครับ เนี่ยผมก็เพาะพริกไว้ แถวรอบๆสวนผมก็นี่นะครับก็มีบ่อน้ำน้อยๆครับ ถามว่าน้ำซ้ำนี่ สาวจริงๆก็ไม่พอแล้วครับถ้าว่าจะทำผักเป็นไร่สองไร่ เองก็มาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ เนี่ยมะม่วงเขียวเสวยกินได้กินแล้วด้วย สามหน่วย <laughs> นี่นะครับ รังมดแดงนี่แม่มาเก็บไปแล้ว มาสอยไปแล้ว เมื่อเช้าผมมาหลดนะครับ เดี๋ยวตอนเช้าจะมาหลด ผมจะไปกลับบ้านนะครับ ว่าไอ้ไก่มันออกเล้า ไก่ที่ผมเลี้ยงไว้ แล้ววันหน้าผมจะถ่ายรอบๆ บ้านผมให้ดูนะครับ นี่ครับ ฝั่งซ้ายผม นี่ครับพ่อพี่น้อง ผมเชื่อของผมครับ คนเรามันอยู่ไหนมันก็ลำบากกัน ไม่ว่าแต่อาชีพอะไร ทุกอาชีพแหละครับ ก็มีความลำบากของทุกอาชีพนั่นแหละครับ อยู่ที่ว่าเราจะปรับตัว และยอมรับมันไหม กับความลำบากก็แค่นั้นแหละครับ ทุกอย่าง ก็เหมือนผมนะครับ แต่ก่อนขับรถรับจ้าง ถือว่าก็ลำบากครับ แต่ลำบากคือหนึ่ง อดนอน แล้วก็สอง นั่งท่าเดียวครับ วิ่งไกลๆ รถผมวิ่งเหนือจรดใต้ อีสานออกตกวิ่งหมดแล้วครับ พูดง่ายๆ เห็นว่ารถตะกอกก็เก่ากัน นี่ครับ ถ้าใจเราสู้ อยู่ไหนก็อยู่ได้ครับ สำหรับผมนะ ผมคิดว่าคนขยันเท่านั้นที่ไม่มีวันอดตาย โอเคครับ ผมก็จะกลับบ้านแล้วเด้อครับ ขอบคุณครับสำหรับการชม สุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้าเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง อย่าเจ็บอย่าจนครับ สวัสดีครับ